องค์หญิงท่านรู้ไหมว่าทำไมฮวนหลินถึงกินเยอะ
ฮวนหลินบอกข้าว่าเขาหิวบ่อยเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กเพราะงั้นเขาจึงหมกมุ่นอยู่กับอาหาร
ถูกต้องฮวนหลินหมกมุ่นอยู่กับอาหารยกเว้นขาไก่ที่เขายอมตายมากกว่ากิน
แต่ว่าไก่มีรสชาติที่ดีนะสำหรับคนที่เติบโตมาด้วยความยากจนแล้วทำไมเขาถึงไม่กล้ากินมันล่ะ
ตอนที่เขาอายุได้สิบสองขวบป้าของเขาที่แก่และป่วยได้ล่อเขาไปที่ประตูพระราชวังพร้อมกับไก่ชิ้นหนึ่งอิสรภาพและศักดิ์ศรีของเขาถูกขายไปในราคาเงินสามตำลึงและข้าวสามลิตร สำหรับฉีเจียงเขาเกิดมาเป็นลูกชายของโสเพณีและแม้ว่าทักษะการยิงธนูของเขาจะดีเลิศแต่พ่อของเขาขายเขาเพื่อแลกกับข้าวไวน์
ในโลกของคนยากจนมีค่าไม่มากไปกว่ามดหรือวัชพืช เช่นเดียวกันเด็กชายสามารถถูกตอนและกลายเป็นนักโทษพิการในราชวังไปตลอดชีวิตเพียงสองตำลึงเงินเท่านั้นเป็นการชดเชยเงินสองตำลึงนั่นไม่ใช่แม้แต่เงินประจำในพระราชวังด้วยซ้ำข้าข้าไม่รู้มาก่อน
ข้าไม่ได้ตำหนิท่านในสายตาของคนภายนอกพวกเขาไม่แตกต่างจากเจ้าหน้าที่ผู้กระหายเลือดคนอื่นๆ
ทำไมท่านถึงบอกข้าเรื่องนี้ล่ะ
เพราะว่าพวกเขาเป็นเหมือนท่านไม่ว่าสถานะของพวกเขาจะสูงหรือต่ำเพียงใดผู้คนที่พยายามเอาชีวิตรอดอย่างสิ้นหวังก็สมควรได้รับความเคารพเช่นกัน
ข้าเข้าใจเมื่อข้าเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทั้งหมดของตงฉางเท่านั้นข้าจึงจะสามารถยืนเคียงข้างท่าน
ตรงฉางนั้นถูกลุกเล้าด้วยความชั่วร้ายและอันตรายมาอย่างต่อเนื่องท่านไม่กลัวมันจริงๆหรือองค์หญิง
ในที่สุดข้าก็เข้าใจว่าทำไมผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านจึงภักดีต่อท่านมากเมื่อข้าอยู่เคียงข้างท่านข้าไม่กลัวต่อสิ่งใด แล้วท่านล่ะท่านผู้บัญชาการ ท่านจะเล่าอดีตของท่านให้ข้าฟังไหม
ไม่มีอะไรจะพูดมากนักข้าเข้ามาในศาลด้วยความเต็มใจ
ข้าไม่เชื่อท่านหรอกความแข็งแกร่งและความดุร้ายของท่านมันสามารถเป็นผลของการผ่านความยากลำบากจากการใช้ชีวิตมาอย่างนับไม่ถ้วนนะ ท่านรู้หรือไม่ท่านผู้บัญชาการวันแต่งงานของเรานั้นท่านทำให้ข้ากลัวมากจนข้ารู้สึกได้ว่าจิตวิญญาณของข้าทิ้งข้าไป
แน่นอนว่าข้ารู้ท่านเป็นลมในอ้อมแขนของข้า มันเริ่มจะดึกมากแล้วเรามาเข้านอนกันดีกว่า
เขาไม่ได้จะไปข้างหน้าด้วยตัวเขาเองเหรอมันจะไม่เหมาะสมนะที่จะขอกอดแบบนั้น ไม่หรอกมันไม่เป็นอะไรเราแต่งงานกันแล้ว
ท่านกำลังให้ข้ารอท่านอยู่นะ
ท่าท่านแน่ใจเหรอ
ท่านไม่ได้มาที่นี่เพื่อชดใช้ให้ข้าใช่ไหม
เขาพูดถูก แน่นจัง
ท่านกำลังทำอะไร
ท่านไม่ได้เปิดแขนของท่านเพื่อให้ข้าเข้าสู่อ้อมกอดเหรอ
ข้าก็แค่ต้องการให้องค์หญิงปลดเปลืองเสื้อผ้าให้ข้า
เปลืองผ้างั้นเหรอ ถอดเสื้อผ้าน่ะเหรอ ข้า ท่าน
ยังไงก็ช่าง ข้าไม่ต่อต้านท่าน หากท่านต้องการทำมันต่อ
ไม่นะโปรดลืมสิ่งที่ข้าทำ
ข้าจะไม่สามารถลืมได้ ไม่อยากให้เธอหยุดทำ
ข้าจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
มานี่สิ